ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาใช้ของตามคนที่ฆ่าเราใน map ที่แล้วทั้งเกมเลยนะตัวละครจะใช้เป็นทัตสึยะนะครับถ้าเกิดไม่เชื่อก็ให้คนตัดขึ้นรูปให้ได้เลยฮะ อุ้ยลิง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  อุ้ยเจเจนี่โหดนะน่าจะแรงแดงแรงแดง เอารูโพอย่างนี้เอารูโพนะรูโพ เรียบร้อยติดโซเนียเต้นเลยโอเคมาเอาข้างบนข้างบนคิดจะลอยอุ้ยปืนระเบิด ข้างหน้านะข้างหน้าคนตัดฝากด้วยอุ้ยหลัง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 ชุบชุบชุบไอวอไอวอเออดี ในคลิปวิดีโอนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์การใช้ของจากบัตรชุบหกร้อยเท่านั้นใครที่ดูแล้วก็มารับชมคลิปนี้ต่อได้เลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาใช้ของตามคนที่ฆ่าเราใน map ที่แล้วทั้งเกมเลยนะตัวละครจะใช้เป็นทัตสึยะนะครับถ้าเกิดไม่เชื่อก็ให้คนตัดขึ้นรูปให้ได้เลยฮะ โอเคคือรูปประมาณนี้ส่วนกระเป๋าเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้เขาใช้เป็นกระเป๋ามังกรสีชมพูแต่ผมไม่มีอ่ะผมขอใช้เป็นสีดำแล้วกันนะฮะส่วน skill ตัวละครเนี่ยเราจะใช้เป็นทัตสึยะนะฮะอันโตนิโอแล้วก็เคลลี่นะฮะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมถอดไม่ได้อ่ะผมพยายามถอดแล้วนะแต่มันถอดไม่ได้อ่ะก็เออช่างมันละกันผมขอมาละกันนะฮะส่วนวันนี้เราก็ให้คนตัดมาเล่นด้วยเหมือนเดิมมันก็วันนี้มันก็ถูกแล้วเพราะว่าเราอัดต่อกันเลย แล้วก็เราให้คนตัดแต่งชุดเป็นโซเนียด้วยโอเคตรงนี้เป็นปืนที่คนตัดจะต้องใช้เหมือนคนที่ฆ่าเราใน map ที่แล้วนะฮะโอเคตอนนี้ส่วน skin ปืนเออผมลืมบอกเลยว่า skin ปืนผมก็ใช้เหมือนเขานะปืนที่เราต้องใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะปืนอักแล้วก็ปืนก๊อกสิบแปดนะฮะสองปืนแรกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกในในการหาปืนที่ยากที่สุดในการหาเลยก็คือปืนก๊อกสิบแปด เพราะมันไม่มี drop ใน map ไงวิธีการหาก็คือเราต้องให้คนตัดไปตายแล้วก็เกิดมาใหม่แล้วทิ้งปืนให้เราโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราหาปืนอักให้พร้อมก่อนแล้วเราก็ให้คนตัดไปฆ่าตัวตายเลยนี่ไงปืนอักได้แล้วโอเคตอนนี้เรามีปืนพร้อมแล้วคนตัดนายอย่าลืมทำหน้าที่ด้วยก็คือการไปมองเทง <laughs> แล้วเราก็จะชุบนายมากับเหรียญสี่ร้อยเหรียญนะ อะไรนะคนตัดบอกมีคนฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยใครบางอาจจะมาฆ่าคนตัดเราเราไม่ฆ่าหรอก นี่ไงเรียบร้อยลากหัวไปแล้วทำไมเราไม่ให้เขาฆ่าคนตัดวะจะได้ชุบมาเลย เออแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เรามีระเบิดละเดี๋ยวเราฟาร์มของให้คนตัดก่อนโอเคอู้เรามีระเบิดเดี๋ยวทิ้งของให้คนตัดก่อน ไปคนตัดเอาระเบิดไป
Okay.
แล้วก็ทิ้งเงินมาด้วยขอปล้นปล้นมาเอาเงินมา โอเคดีมากคนตัดเอาเงินมานี่ <laughs> ปล้นหมดเลยนะก่อนตายคือต้องเอาของมีประโยชน์มาให้เรานะโอเคแล้วก็ไปสังเวยชีวิตได้เลยอย่าลืมเอาปืนพกมาให้เราด้วยนะ ไปเอาระเบิดไปคนตัดลาก่อน อ้าวทำไมไม่ตายวะคนตัดโอเคเรามีระเบิดแฟลชคนตัดเอาไปเลยเนี่ย โอเคลาก่อนนะคนตัดเดี๋ยวเราไปชุบให้รีบกดตายเลย โอเคกดตายละมาเดี๋ยวเราไปชุบคนดีกว่า <laughs> วันนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเดือดเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยลงมาคือแบบไม่เจอใครที่เมืองพีคเลยโอเคเดี๋ยวชุบคนตัดมาก่อนกว่าผมจะทำได้แต่ละคลิปเนี่ยในคลิปทุกคนอาจจะเห็นเหมือนมันง่ายแบบลงปุ๊บเจอปั๊บอะไรอย่างงี้คือมันไม่ใช่เลยนะแต่ละคลิปคือผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีมากนะกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยเห็นไหมพออัดต่อกันเลยเนี่ยมันก็จะก็จะเงียบๆอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเพื่อความเรียวเราจะใช้แมตช์นี้ในการลงคลิปเลยถ้าเกิดตายก็ก็ก็ค่อยอ่านใหม่ ถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อว่ามันเป็นคลิปที่อัดต่อจากกันเลยก็เดี๋ยวให้คนตัดขึ้นคะแนนไว้ให้ถ้าเกิดท้ายคลิปนะโอเคไหมคะแนนแรงนะโอเคจะได้ดูว่ามันตรงกันจริงๆส่วนนี้ก็เป็นปืนที่เราได้มานะฮะเป็นสามปืนที่เขาใช้ในแมตช์ที่แล้วในการฆ่าเราอุ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีคนเดี๋ยวเราจัดการเองคนตัดนายไม่ต้องมายุ่งเลยนายไปฟาร์มของนายไปอุ้ยลิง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  อุ้ยเจเจนี่โหดนะน่าจะแรงแดงแรงแดง มาเอาระเบิดไปเลยเจ๊ ตายไหม เอารูโพอย่างนี้เอารูโพนะรูโพ เรียบร้อย ติดโซเนียเต้นเลยโอเคเรียบร้อยพันยาตอนนี้ <laughs> ได้มาสองคิวแล้วว่าอัดใหม่ได้ไม่ได้ ไม่อัดใหม่ละกันถือว่าเราจะเออไม่รบกวนคนตัดละเราใช้งานคนตัดมาเยอะเกินละให้มาทั้งเล่นเกมให้มาหาของให้ทั้งตัดคลิปทำปกโอ้โหใช้ทุกอย่างนะจ้างทีนึงคือกาวคุ้มเลยกัน ไปคนตัดอย่าลืมขับรถมารับเราด้วยนะเราขี้เกียจเดินไปละ โอเครถมาละเราขอนั่งด้วยนะคนตัดวันนี้ผมจะไม่ขับรถเลยนะผมจะให้คนตัดขับรถเลยเพราะว่าเวลาผมขับรถเองเนี่ยแล้วลงรถเนี่ยเมาส์ชอบหลอนแล้วก็แบบยิงคนไม่ได้อะ
เมาส์จะล็อกหาโคตรพ่อง
เผื่อใครไม่เข้าใจว่าเมาส์หลอดมันแปลว่าอะไรนะก็คือเหมือนเราลงรถปุ๊บแล้วพอกดปุ่มเล่นเกมเนี่ยคือปุ่มมันจะไม่สัมพันธ์อะสมมุติกดนั่งปุ๊บไปกดยิงกดยิงปุ๊บไปกดเดินอะไรแบบนี้เออมันจะไม่สัมพันธ์กันนะผมก็เลยเลือกที่จะให้คนตัดขับรถให้ละกันส่วนใหญ่เนี่ยตายเพราะขับรถบ่อยมากเลยนะอุ๊ยคนคนใครมายิงคนตัดวะอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้แถวแถวนี้ใช่ไหมคนตัดใครบางอาจมาทำนายวะอุ๊ยนี่ไงนี่ไงสตันว่ะล่อเลยล่อเลยโอเคโดนหัวโอ้โหไม่ตาย โคโน่ด้วยว่ะ คนตัดล่อไว้ โอเค แล้วเราจะยิงแบบม้วนไปม้วนมาทำไมวะยิงดอกเดียวจบก็คือจบเรื่องแล้วอุ๊ยมีคนยิงอีก อย่ามาดิเอาหัวโพหัวโพ เรียบร้อยไปลงสวรรค์นะเพื่อนคืออะไรวะลงสวรรค์ลงนรกซะเพื่อนเออนะสำหรับเซตของคนที่ฆ่าเราตายก็ถือว่าโหดอยู่นะเออแล้วก็ skin ปืนผมก็ใส่มาโคตรเหมือน เหมือนทุกอย่างยกเว้น skill ตัวละครของสัตว์เลี้ยงนะมันถอดไม่ได้ผมไม่รู้มันถอดยังไงอ่ะก็ขออนุญาตใช้ไปแบบนี้แล้วกันมารอด้วยคนตัดอย่ารีบขับไปดิเดี๋ยวหักเงินเดือนนะโอเคขึ้นรถ <laughs> คนตัดบอกขอโทษครับพี่ใช่ไหมโอเคคนตัดเราไปไหนกันดีให้คนตัดพาไปเลยนะถ้าคนตัดจะพาไปหาคนก็พาไปเลยหรือว่าจะพาไปแบบเออลงเขาทิ้งก็ได้ แล้วแต่นะวันนี้เราให้คนตัดคุมเกมเลย Airdrop ใช่ไหมคนตัดได้เลย airdrop เหมือนจะมีคนนะโอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเข้าบ้านซิกแซกอย่างนี้เก็บแล้วชิ่งหนีเลยนะมาก่อนดิเพื่อนของนายก็ full แล้วนะนายจะกลัวอะไรโอ้โหนี่ไงนี่ไงแหมแอบอย่างนี้เนียนเหรอมันเนียนใช่ไหมเนี่ย มาเล็งหัวก่อนหัวโพหัวโพหัวโพอุ้ยใครยิงวะ ข้างบนข้างบน ไอ้ข้างบนอุ้ยไม่ตาย เลือดมันทำจากอะไรวะโอเคล่วงหนึ่งข้างหน้านะข้างหน้าคนตัดฝากด้วยอุ้ยหลัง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 ชุบชุบชุบไอ้วอไอ้วอเออดีอ้อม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 ขออ้อมตัวอ้อมตัวอ้อมตัวโอเค เกือบไม่รอดแล้วถ้าไม่มีคนตัดนี่คือมองเท่งมา <laughs> โอเคเราจะไม่เสียแบบนี้คนตัดเดี๋ยวเราขอพันยาก่อนแล้วก็คนตัดยืนอยู่เฉยๆนะ
Okay.
โอเคไหมขออนุญาตเหยียบหัวนะโอเคพันยาก่อนพันยาก่อนนายเสร็จเราแน่บางอาจมายิงเรานะคนตัดโอเคยืนไว้โอเคทำหน้าที่ได้ดีเดี๋ยวร้อยตัวนี้ก่อนร้อยก่อนโอเคโซเนียมาไอตัวไหนนี่ไงไอชุดแดงนี่ที่เก็บ airdrop เดี๋ยวเราเอาปืนรูดไปชาร์จเลย มา โอ้โหไม่ตายเอานี้ทำไมไม่สู้เลยเนี่ยสู้ก่อนเพื่อนโอเคล่วงเหลืออีกคนนึงอยู่ไหนที่ยิงเราเนี่ยยิงซะหัวแตกเลยอยู่ไหนวะโอ้โหนี่ไงโทก้อนคนตัดคนตัดล้ม บางอาจมายิงคนตัดเราได้ไงวะฮะเจ้าลิง โอ้ยเจ้าลิงเจ้าลิงผมกลัววะ เล่นเล่นแมตช์เดียวมันเสียว มา อุ้ยตายยังโอเคตายแล้วติดตัวนี้เป็นมือกับคนตัดก่อนอุ้ยกลับระเบิดเกือบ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  ถ้าเดินไปเหยียบน่าจะตายไหมวะเออไม่ตายดิผมมีก่อสี่เออกลัวอะไรโอเคตอนนี้เราได้มาหกคิวนะนะวันนี้ก็ถือว่ามาเล่นชิวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าปกติถ้าเกิดหกคิวแล้วมีคนเหลือแค่นี้เนี่ยคือผมกดฆ่าตัวตายไปแล้วนะถ้าปกติอะปกติแล้วเวลายิงอยู่ที่เมืองพีคเนี่ยถ้าคนเหลือประมาณสามสิบอะคิวผมต้องได้ประมาณสิบแล้วอะเออแต่วันนี้เรามาแบบอัดเลี้ยวๆเลยไงว่าถ้าเกิดเล่นต่อกันเลยเนี่ยมันจะได้แมตช์ประมาณไหนโอเคถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะ ผมก็คิดได้สดๆในตอนนั้นเลยนะสำหรับคอนเทนต์นี้โอเคเดี๋ยวเราจะขับรถไปดูตรงที่ชุบแถวนู้นดีกว่าน่าจะมีคนนะ อุ้ยมีคนบวกกันมีคนบวกกันเหมือนมีคนขับรถมาด้วยเลยทุกคนนี่ไงรถรถจี๊ปมาลงก่อนเลยอุ้ยระวังนะโซเนียระวังระวังระวัง
Okay.
มาเอาข้างบนข้างบนคิดจะลอยอุ้ย ปืนระเบิด ใจเย็นใจเย็นพันยาก่อนพันยาก่อนแมตช์นี้เราจะพลาดไม่ได้ผมน่าจะยิงถึงยี่สิบคิวอยู่นะทุกคนเอาหัวโผล่หัวโผล่อย่างนี้วัดได้วัดได้วัดได้อุ้ยเลือดเหลือสาม พันยาก่อน คนตัดเราฝากดูหลังด้วยนะ ถ้ามันยิงมาคนตัดยิงเลยโอเคไหมลาดคิวเราไปเลยโอเคอุ้ยให้ที่ส้มก่อนด้วยขอบคุณมากเลยคนตัดทำไมนายทำหน้าที่ได้ดีจังโอเคฝากขับรถคนตัดคนตัดมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ คนตัดพาขับมาหลายรอบละเราใช้งานหนักเกินไปละไปเดี๋ยวเราไปดูเมืองไหนดีโอ้ตรงนี้มีคนชุบกันโอเคเดี๋ยวปล่อยเขาชุบกันไปก่อนตอนนี้น่าจะชุบเสร็จละไม่รู้เขาจะลงตรงไหนนะน่าจะลงไปตรงคาตูข้างล่างแน่เลยคงไม่ลงมาตรงขีดบีมาแล้วเพราะว่าน่าจะถูกฟาร์มไปหมดแล้วนะเดี๋ยวเราขับมาเช็คก่อนดีกว่าเผื่อมีนะโอเคได้คิวละ ข้างหน้านี้มีไหม ไม่น่ามีนะไม่น่ามีไม่น่ามีเดี๋ยวเรากลับรถไปตรงคาตูดีกว่า อุ้ยมีคนอยู่บนหลังคาคนตัดเห็นไหมเมื่อกี้มันมีคนอยู่บนหลังคานะขึ้นไปทำไมเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะเข้าสาดอุ้ยอุ้ยสองตัว มาปืนลูดปืนลูดเข้าใส่ อุ้ยข้างบน จัดการข้างบนก่อนเพราะว่าเขาน่าจะไปชุบกันลำบาก อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ โอเคสอง สามโอเคปล่อยเลยคนตัดปล่อยปล่อยเราขอเราขอ โอเคเอาสิยังไม่ตาย ชุบ นี่ไงจะชูบจะชูบได้มาสี่คิวเลยว่ะแต่ว่าคิวเราไม่ได้สิบเอ็ดเอง คิวเรามาได้สิบเอ็ดเองนะโอเคผมหวังว่าเขาจะชุบกันหญิงนะคิวเราก็น่าจะถึงสักยี่สิบแล้วก็ลงคลิปได้ถือว่าเป็นคิวที่น้อยมากนะปกติเราจะเอาสักแบบยี่สิบห้า สามสิบอะไรงี้เออแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้เราเน้นความเรียวมาคนตัดไม่ต้องขับรถละเดินเข้ามาเลยหรือว่าจะขับก็ได้แล้วแต่นายมาแต่ตอนนี้เราขอเดินมาเลยดีกว่านะ airdrop ด้านหน้าอาจจะมีคนก็ได้เพราะว่าคนคนเริ่มคนเริ่มแบบอะไรวะพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย วงมันเริ่มเล็กแล้วเออผมไม่เคยทำคลิปแบบเล่นติดต่อกันแบบนี้เลยไงมันก็เลยอาจจะพูดแล้วแบบสับสนนิดหน่อยนะทุกคนเออขอโทษด้วยละกันอุ้ยข้างหน้ามีศพเต็มเลย คนตัดฝากขับรถป่วนด้วยนะเดี๋ยวเรามาดู airdrop ก่อนดีกว่าเอ้ย airdrop มีคน ยิงก่อนอุ้ยขึ้นข้างบนอย่างนี้ ยิงไม่ออกอย่าอย่าเพื่อนอย่าปิดอุ้ยปิดหมดแล้วปิดอย่างนี้ก็สวยดิเอาระเบิดไประเบิดสูตร โอเคเต้นรอ เอาเลย มาเลยอุ้ยลงแล้วเรียบร้อยหนึ่งใครวะข้างบนใครวะอุ้ย ทัศยะทัศยะ เรียบร้อยล่วงหมดยังวะ ใครยิงอีกโอเคล่วงหกสิบน่าจะลาดใครสักคนมาเอ้าคนตัดล่วงชิบหายแล้วใครมายิงคนตัดเราวะ ช่างบังอาจอุ้ย นี่ไงนี่ไง โอ้โหโทก้อนเล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นเดี๋ยวซ้ำก่อนเลยซ้ำได้ซ้ำก่อน โอเคซ้ำได้ซ้ำซ้ำได้ซ้ำ เดี๋ยวเขาจะชุบกัน โอเคพันจางก่อนอุ้ยมาจากไหนวะ อุ้ยเจเสื้อเหลือง ไปเลยเจ โอ้โหกระสุนเรา กระสุนเราก็จะหมดแล้วนะสำหรับปืนลูดแต่ไม่เป็นไรอุ้ยมีโอกาสว่ะทุกคนผมมีโอกาสอุ้ยเจ็ดคนแล้วมีโอกาสถึงยี่สิบนะไอ้บอกข้างหน้าฮีโรอีกด้วย อุ้ยเลือด โอ้ยโทก้อนเราต้องถอยระยะนะถ้าโทก้อน โอ้ยเลือด มาวัดได้เจ็บทั้งคู่อะวัดได้เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเพื่อน อุ้ยยิงตีนเอาไหมล่ะอุ้ยมีคนโดดมาบนท้องฟ้าด้วยแป๊บนึงพันยาก่อนดีกว่าว่ะเสียว เลือดเลือดเลือดไม่มีผมขอแมตช์นี้แมตช์นี้เจ้าแมตช์นี้เลยมันจะได้ดูเฟียมแล้วทุกคนถ้าเล่นต่อกันเลย ใจใจเย็นใจเย็นพันยาก่อนพันยาอุ้ย ชักปืนแล้วว่ะเขายิงใครวะน่ะหรือว่าจ่อยวอ น่าจะจ่อยวอนะโอเคออกมาละมาวัดกันใหม่เพื่อน โอเคจะตายละ จะตายแล้วว่ะ โอเคล่วงล่วงจากอุ้ยข้างหน้าหัวโพหัวโพยิงไม่ได้อีกติดไอวอ airdrop นี้ไปก่อนเลย จะลาดหรอจะลาดหรอจะลาดหรอไม่ให้ลาดจ้ะเจ้าทัศยะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครชักปืนวะโอ้ย มันไม่พักเลยเหรอ พันยาก่อนแป๊บหนึ่งผมขอผมขอเงียบก่อนทุกคน โอเคเสื้อส้มล่วงไป เดี๋ยวซ้ำก่อนโอเคซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วมาตรงนี้มีอะไรบ้างโอเคโอ้โหกระสุน กระสุนปืนลูดเรามีหนึ่งนัดใครก็ได้ตรงนี้ขอปืนลูดโอเคสวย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 ตรงนี้พันยาก่อนพันยาก่อนตอนนี้คนเหลืออีกประมาณสามคนแล้วนะถ้าไม่นับเราวันนี้เราก็มีโอกาสถึงยี่สิบอยู่ นี่ไงยี่สิบแล้วซ้ำก่อนเพื่อยี่สิบคิวของเรา ผมจะแพ้เลยก็ได้เนี่ยผมไม่ซีละขอยิงยี่สิบคิวพอโอเคตรงนี้มีอะไรบ้างโอเคของฟูแล้วมาดิ พร้อมละตอนนี้พร้อมบวกละเหมือนจะมีคนนั่งส่องแล้วนะ นั่งอย่างนี้ไปหัวแตกไป โอเคล่วงแตกหมดเหลือคนเดียวสบายละตอนนี้คือสบายละมาเพื่อคนตัดเราจะเอาแชมป์มาให้ได้หัวโผล่อย่างนี้โผล่มาอีกดิเพื่อน ไม่โผล่ใช่ไหมมาเดี๋ยวเราดีดไปหาเลย ดีดขอยวอนะ โอเคเป๊ะเอานั่งอย่างนี้ เรียบร้อยหมดตี้หมดตี้ได้ยี่สิบสองคิวเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมผมเล่นต่อจากแมตช์ที่แล้วจริงๆนะไม่เชื่อก็ให้คนตัดบวกเลขให้ดูเลยว่ามันเลขนี้จริงๆเป็นคอนเทนต์ที่ทำต่อกันครั้งแรกเลยนะเพราะปกติไม่เคยทำคอนเทนต์ติดต่อกันอย่างนี้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหากชอบผมทำคลิปกับคนตัดอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยเยอะๆนะ